สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เป็นช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข้าวที่ คล้ายๆบางคนเบื่อบางคนชอบนั่นก็คือ ไข่ต้มนะครับ ไข่ต้ม ก็เป็นของผมก็ชอบนะครับ กินกับ แม็กกี้นะครับ อร่อยดี นี่เลยคือข้าวเที่ยงของผม ผมกินประมาณสี่ถ้วยเอ้ยสี่ฟอง สี่ถ้วยวะซัน นะครับ อ่าในวันนี้ผมจะมาสอนปอกเปลือกไข่ โดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องทุบเปาะเปาะไม่ต้องอะไรเลย แล้วใช้ของแข็งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะ ของแข็งที่อยู่ในหน้าอยู่ในหัวเรา หนึ่งสอง <sighs> อย่าหาทำ ผมแค่มาสอน เริ่มจากการปอกเปลือก โอ้โห เละเลย แล้วก็ แล้วก็เล็มเอาส่วนไข่ขาวกิน ทิ้งถังขยะ อืม แกะเปลือกดีๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ไข่ต้ม ที่ส่วนไม่ครบ เพราะมันอยู่ในกระเพาะเรียบร้อย พร้อมทาน อย่าลืมลองทำดูนะครับ แต่เรื่องเอาไข่มาตอกหัวเนี่ย ไม่ควรนะครับ ผมแค่มาสาธิตเฉยๆครับ กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็อร่อยดีครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืม อย่าหาทำนะครับ ไอ้ที่เอาไข่มาตอกหัวเนี่ย ไม่ควรทำนะครับสำหรับคนบ้าก็ลองทำดูได้ ผมไม่ได้บ้านะครับ ผมสาธิต นะครับ สำหรับไข่ต้มเนี่ยก็อร่อยนะครับ มันก็มีสารอาหารที่โอเค แคลอรี่ก็น้อยอยู่ ก็ก็อร่อยเดียวใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร บ๊ายบาย พูดมากไปแล้ว เจ็บคอ ผมเจ็บคอจริงๆ บ๊ายบาย